สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักเช่นเคยครับผมวันนี้เราอยู่กับเตียวเลี้ยว เฮ้อ วันนี้อยู่กับชุดจักรพรรดิขาวครับผม เฉาเห่าใช่ไหมว่าชื่อภาษาอังกฤษภาษาจีนคือ เส้าเห้าครับผมชุดพระเจ้าเส้าเห้าจักรพรรดิขาวก่อนที่เราจะไปเริ่มเนื้อหาวันนี้กันนะครับคลิปอาจจะนานนิดนึงนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องธาตุให้คุณผู้ชมเข้าใจนะครับว่าธาตุแต่ละธาตุมีความสำคัญกันยังไง ใช้คู่กันแล้วมันจะทำให้เกิด damage ประมาณไหนทำให้ศัตรูนั้นตายไวขึ้นนะครับซึ่งเป็นผลจาก กับชุดนี้ด้วยนะครับที่ทำให้พลังโจมตีนั้นเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเรื่องธาตุคร่าวๆกันก่อนนะครับ แต่ที่ทุกคนคงรู้อยู่แล้วครับว่าผมเคยพูดว่าตัวนี้แพ้ธาตุนั้นธาตุนี้ใช่ไหมครับมันจะมี debuff ขึ้นมาอย่างนี้นะครับประมาณห้าธาตุเนาะ Shock Burns Heaviness Poison แล้วก็ Chill นะครับ ในส่วนของสายฟ้าเนี่ยนะครับถ้าติดธาตุสายฟ้านะครับความต้านทานของธาตุพิษเนี่ยจะลดลงเท่ากับว่า พอติดสายฟ้าปุ๊บถ้าเราใช้พิษนะครับศัตรูจะติดพิษหนักมากๆนะครับก็คือจะพลังจะลดค่อนข้างเยอะด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่ศัตรูที่ เป็นธาตุดินนะครับจะแพ้อันนี้มาแล้วก็ใส่เข้าไปเนี่ยจะทำให้ศัตรูนั้นลดพลังชีวิตค่อนข้างเยอะแล้วก็สามารถเพิ่มเติมอีกธาตุหนึ่งได้เช่นไฟอะไรพวกนี้นะครับ อ่ะอันนี้คือเรื่องของธาตุสายฟ้าเนาะส่วนธาตุไฟนะครับจะทำให้ความต้านทานของธาตุธาตุน้ำลดลงนะครับก็ศัตรูที่เป็นพวกธาตุทองทั้งหลายนะครับเช่นซุนเกียนโจโฉซุนกวนอย่างเงี้ยนะครับก็จะได้รับผลตรงนี้ไปเต็มๆและที่เหลือคุณผู้ชมสามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับ จะใส่ธาตุน้ำหรือใส่ธาตุธาตุอื่นๆก็ได้นะครับ ส่วน heaviness นะครับก็คือธาตุดินนะครับจะทำให้ความต้านทานธาตุสายฟ้าลดลงที่แพ้เต็มๆเลยคือธาตุน้ำนะครับพวกธาตุน้ำจะแพ้ธาตุในส่วนของธาตุดินแล้วก็ใส่สายฟ้าเข้าไปนะครับส่วนที่เหลือสามารถเพิ่มเติมได้เช่นพิษนะครับจะทำให้ศัตรูติดสามธาตุนั่นเองนะครับ heaviness ก็คือพวกที่เป็นธาตุน้ำก็เช่น อ้วนเซี่ยวอ้าวเย่แล้วก็เตียวเลี้ยวนั่นเองนะครับผม ส่วน poison นะครับธาตุพิษจะทำให้ความทนทานธาตุไฟลดลงนะครับที่แพ้กันหนักๆเลยก็คือพวกธาตุไม้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหงจิงหรือเล่าปี่นะครับจะแพ้ธาตุพิษหนักมากและผู้ชมสังเกตครับว่าพอใส่ธาตุไฟเข้าไปมันก็จะติดง่ายด้วย ทำให้ติดสองธาตุแล้วธาตุที่เหลือคุณผู้ชมสามารถเสริมได้นะครับว่าจะเอาธาตุอะไรไปเสริมครับผม อ่าพวกที่เป็นธาตุไม้ทั้งหลายนะครับ ส่วนชิลนะครับก็คือธาตุน้ำนะถ้า ติดแพ้อันนี้มาก็จะทำให้ค่าทนทานของดินลดลงนะครับแน่นอนครับพวกที่ติดก็คือพวกธาตุไฟต่างๆเช่นแหงหัวตุ้นลิโป้นะครับ จะทำให้คุณผู้ชมนั้นสามารถใส่ธาตุเพิ่มได้เช่นธาตุดินนะครับจะทำให้ลิโป้นั้นติดได้สองธาตุเหมือนกันแต่ว่าอาจจะยากนิดนึงนะครับ ถ้าสิ่งที่ผมพูดมาทำไม่ได้ให้ใช้ Guardian Spirit นะครับหรือว่า Divine Beast เนี่ยช่วยในการที่จะทำให้ศัตรูนั้นติดธาตุเพิ่มนะครับอย่างเช่นบางตัวมันอาจจะไม่ติด โดยฉับพลันแต่พอใช้ สัตว์ในตำนานเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะติดโดยฉับพลันเลยครับอย่างเช่นนะครับชีหลิงนะครับหรือปีเซียเป็นต้นนะครับ อ่ะอันนี้คือหลักการของการทำงานของธาตุนะครับและใครชนะใครบ้างนะครับก็เดี๋ยวมีให้ดูแล้วกันนะครับมาดูกันเกี่ยวกับเรื่องชุดประจำวันนี้นะครับชุดพระเจ้าเซาเฮานะครับจักรพรรดิขาว ถ้าใส่ชิ้นเดียวก็จะทำให้ศัตรูนั้นติดค่า status ต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยครับเพิ่มขึ้น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ถ้าใส่ สอง ชิ้นนะครับ เวลาไล่เวทเกี่ยวกับธาตุทองนะครับ จะทำให้ลด ค่าสปิริตลดลงเนี่ย สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้คือใส่ สอง ชิ้นนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ถ้าถ้าใส่ สาม ชิ้นนะครับ ถ้าทำ martial art ใส่ศัตรูนะครับ ศัตรูจะได้ติด debuff ที่ชื่อว่า slow ก็คือลดลดการเคลื่อนไหวลงนะครับ เป็นรูปรองเท้า แต่ก็ไม่ได้ช้าอะไรมากนะครับ ก็ถือว่าเป็น debuff เพิ่มแล้วกัน ต่อไปนะครับ ถ้า ศัตรูติด negative effect เยอะๆนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีให้ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาไม่ง่ายครับ ยิ่งเพิ่มยิ่งพลังโจมตีแรงขึ้น แต่อาจจะ ไม่เท่ากับในส่วนของหลิงเป่าเนาะ ไม่เป็นไรครับ เป็นน้องๆหลิงเป่าสุดเซตนี้นะครับ เป็นชุดสายบูนะครับผม อ่ะ ต่อไปสุดท้ายประจำชุดนี้นะครับ ก็คือชุดของ เซาเฮานะครับ ก็คือ Subtlety of Metal Fate นะครับผม อ่า Subtlety of Metal Fate เนี่ยคือถ้ามีธาตุทองเกิน เจ็ดสิบ หรือมากกว่านั้นนะครับ skill นี้จะทำงานครับ Subtlety of Metal Fate คือศัตรูจะติด ค่าพลังนี้ไปตลอดกาลจนกว่าศัตรูจะตายนะครับ ไม่สามารถเอาออกได้ มันคือการลด ถ้าได้รับ damage จะได้รับ damage ที่แรงกว่าปกติ ลดค่าสปิริตของศัตรู และทำให้ศัตรูนั้นได้รับความเสียหายที่มากขึ้น จะเป็น debuff ที่ตรงข้ามกับชุดไทเฮาอะนะครับ ที่คุณ คือจักรพรรดิขาวเนี่ยเป็นชุดที่เป็นจักรพรรดิขาวจะมีสั่งสิ่งที่ตรงข้ามกับชุดจักรพรรดิฟ้านั่นเองนะครับ จักรพรรดิน้ำเงินนะครับ ก็คือชุดไทเฮานั่นเองนะครับ นี่คือความแตกต่างครับระหว่างชุดไทเฮากับชุดเสาเฮานั่นเองนะครับ ชุดนี้บอกเลยครับเป็นชุดที่มันมากๆ เป็นชุดที่สร้าง debuff ให้กับศัตรูได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทำให้ศัตรูติดธาตุนั้นตายไวมากๆ ไม่ว่าจะเป็นศัตรูที่แพ้อะไรหรือไม่แพ้อะไรก็ตามนะครับ คุณผู้ชมสามารถปรับแต่งธาตุได้ นี่คือ op ที่อยู่ในชุดผมนะครับ ผมจะเน้นไปที่เหมือนเดิมครับ ธาตุไฟกับธาตุพิษเหมือนเดิม ธาตุพิษนำมานะครับ Toxin Attack Power Flame Attack Power ใส่ไว้เพราะว่าอาวุธของผมทั้งสองชิ้นนั้นมี Enchant ไฟอยู่นะครับ นี่ก็เป็น buff คร่าวๆนะครับ ก็มีห้อยหลิงเป่ากับหยวนสื่อเอาไว้นะครับผม แล้วก็มีห้อยเครื่องรางที่เอาขอ power gain มาแล้วก็ damage reduction แล้วก็ toxin attack power นั่นเองนะครับ ชุดนี้พลังโจมตี attack power toxin อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง วันนี้ Duel Halberd ผมจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ ผมจะใช้แต่นี่ครับ Night Owl Cane เป็นกระบองของกุยแกนั่นเองนะครับ ซึ่งโคตรโหดเลยกระบองนกฮูกอันนี้นะครับ มีท่า Night Bird Spin แม่งเหมือนกับ Arc of Chaos ของ Nioh สอง เปียบเลยครับผม แล้วผมก็ใส่ Flame Enchant เอาไว้ Toxin Attack Power แล้วก็ Spirit Vulnerability ที่มีค่าเหมือนของหลิงเป่านั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าแล้วก็ถ้า Dragon Tail Whip เนี่ยทำให้ศัตรูติดธาตุไวมากๆนะครับ Flame Enchant ผมแจ้งไปแล้วนะว่าไปไปสามารถฟาร์มได้ที่ไหน คุณผู้ชมสามารถไปย้อนดูได้คลิปเสียนหยวนนะครับ ไม่ยากเลยนะ อันนี้หาได้ง่ายๆแหละ อ่า อันนี้ก็ Spirit Vulnerability ทำให้ศัตรูติด ค่าสปิริตสีส้มเนี่ยเต็มไวขึ้นนั่นเองเนาะต่อมานะครับเราจะมาดูกันในส่วนของการอัพ stat กันนะครับ วันนี้ผมจะเน้นไปที่ธาตุทองเป็นหลักเลยนะครับ ก็ผมจะเอาในส่วนของ Venom Snare Light Wither นะครับ แล้วก็ Toxic Weapon เป็นหลักนะครับ เพราะว่าชุดนี้เป็นชุดสายธาตุทองนะครับ แล้วก็ status อื่นนะครับ อัพไม้ไป สี่สิบ เพื่อที่จะให้พลังโจมตีจาก พลองของกุยแกนั้นมีพลังมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีใช้ Absorb Vitality บ้างนะครับ ส่วน Fire Virtue เอามาในส่วนของ Amplify Damage เหมือนเดิม Earth Virtue เอามาในส่วนของทำให้ Stone Weapon นะครับทำให้ศัตรูนั้นได้รับ ธาตุธาตุดินด้วยในกรณีที่ศัตรูไม่แพ้ ส่วน Water ก็เอามาแก้ทางพวกที่เป็นธาตุไฟต่างๆนะครับ อ่า อันนี้ก็คือความความความที่ผมจะอัพเอาไว้เพื่อที่จะเอาไว้ป้องกันศัตรูชนิดต่างๆนะครับ วันนี้มีบอสถึง สิบเอ็ด ตัวมาให้คุณผู้ชมดูนะครับ อ่ะ วันนี้ก็ธาตุดินจะมี Imposing Slap นะครับ แล้วก็ Stone Weapon สองอย่างนี้แหละครับผม Absorb Vitality ของธาตุไม้ครับ แล้วก็ Lightning Weapon นะครับผม อ่า ส่วนธาตุน้ำนะครับจะมี Ice Weapon อันเดียวเลยนะ แล้วก็ธาตุทองจะมี Venom Snare ที่ผมพูดไปนะครับ แล้วก็จะมี อ่าส่วนอันเนี้ย Mortal Calamity Thorn เนี่ยจะไม่ใช้นะครับ จะไปใช้กับชุดหลิงเป่าอย่างเดียว เพราะว่า เดิม damage ไม่เหมือนกันนะไม่แรงเหมือนกัน จะมี Light Wither เนี่ยครับทำให้ศัตรูติด ทำให้ศัตรูได้รับความเสียหายมากขึ้น ส่วนธาตุไฟก็ Amplify Damage เหมือนเดิมนะครับ ผมไม่ใช้ Overpower Burn นะขี้เกียจ ส่วน Flame Weapon ผมไม่ใช้เพราะผมมี Enchant ไฟอยู่แล้วนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือความหมายของ ธาตุที่ผมเลือกมาแล้วก็ skill เวทนะครับผม ส่วนสัตว์ในตำนานวันนี้นะครับจะมีใช้ให้เลือกหลายตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นเทิงเชอร์ปีเซีย แล้วก็ชีดิงนะครับ ชีดิงเนี่ยนะครับเอามาสำหรับกันพวกธาตุไฟเนาะแล้วก็สามารถถ้าเรา deflect critical blow ได้ก็จะได้พลังชีวิตเพิ่มอีก สามสิบหก ด้วยนะครับ ส่วนปีเซียเนี่ยเอามาถ้าสมมติเราอาบอาวุธด้วยธาตุนะครับพลังโจมตีเราจะแรงขึ้น ส่วนอิ่งหลงน้ำมังกรเนี่ยเอามาสำหรับในการที่พลังชีวิตเต็มพลังโจมตีจะเพิ่มนั่นเองนะครับส่วนเถิงเชื่อเอามาเพิ่ม debuff นะครับอ่ะ patch หนึ่งจุดศูนย์หก มันอัพมานะครับ Inner Discipline นะครับก็คือมันจะไม่ให้เราโกงนะครับคุณผู้ชม <laughs> มันจะให้มันจะไม่ให้เราเพิ่มในส่วนของยาแล้ว มันจะให้เพิ่มครั้งเดียว สาม แล้วเพิ่มมากกว่านั้นไม่ได้ แล้วก็มีเวลาจำกัดด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมดนะครับแต่ผมจะไปทดสอบกับบอสทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวให้คุณผู้ชมบอกเลยว่าวันนี้บอสตัวใหม่ๆก็มานะครับ แล้วก็ บอสทุกตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายถึงการต่อสู้ไปให้ด้วยนะครับ ว่าต่อสู้ยังไงนะครับพร้อมกันแล้วไปเจอกับตัวแรกกันเลยครับ ตัวแรกของเราประจำวันนี้ครับคือเตียวก๊กนั่นเองนะครับ หัวหน้าโจรโพกผ้าเหลืองเฮ้ยเตียวก๊กเป็นธาตุสายฟ้านะครับคือธาตุไม้เนาะมันจะแพ้ธาตุพิษหนักมากนะครับ แล้วก็เราผมจะใส่ไฟเพิ่มเข้าไปให้มันนะครับ ก็เตียวก๊กเนี่ยจะเป็นการทดสอบให้ดูเพราะมันจะไม่ค่อยทนต่อ melee damage แล้วก็ในส่วนของ martial art สักเท่าไหร่นะครับผม พอได้รับทั้งพิษนะครับ แล้วก็ได้รับทั้งไฟนะครับ ก็จะทำให้ เตียวก๊กนั้นได้รับความเสียหายค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะครับอ่า มันจะติดทั้งพิษนะครับ แล้วก็ติดทั้งในส่วนของไฟ เสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือคือโจมตีใส่ศัตรูไปเรื่อยๆ แล้วศัตรูก็จะค่อยๆตายเองอัตโนมัตินะครับ อ่า อีกธาตุหนึ่งคุณผู้ชมสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะใส่อะไรดี จะใส่ ขออย่างเดียวครับ อย่าใส่สายฟ้ากับมันนะครับผม อ่า ก็ประมาณนั้นนะครับ อ่า ก็กันไปก่อน มันจะมีท่ามันสามครั้งนี่นะครับ ที่จะใช้บ่อยๆ อ่า ผมใช้ท่า Night Bird ใส่มันแล้วนะฮะ อืม อีกสักรอบมาเล่าปาบเรียบร้อยไป อันนี้คือยังไม่ได้ใช้ Subtlety of Metal เลยนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทำ Critical Blow นะ Defect นะครับ เรียบร้อยไป ท่านี้แรงจริงๆนะครับ แล้วก็กินระยะทางไกลด้วย เหมือนกับท่า Arc of Chaos ของ Nioh สอง เลยเนาะ โอเค เรามาดูกันในส่วนของ เหลยฉีนะครับ เหลยฉีจะตาย ง่ายมากๆภายในไม่กี่วินะครับ ผมผู้ชมลองดูนะครับ พอใส่ Light Wither เสร็จปุ๊บตีเข้าไป เหลยฉีจะเป็นเหมือนกับในส่วนของเอ่อ เจ้าบอสตัวแรกเมื่อกี้นะครับ จะเป็นธาตุธาตุไม้นะธาตุสายฟ้านะครับ ก็คือเหมือนเจียวกกเลยแหละนะครับ มันก็จะแพ้ทางธาตุพิษหนักมากๆครับ เอาละครับ ก็คือธาตุทองอะเนาะ เอาใส่เข้าไปนะครับ พอให้มันติดไฟด้วยเท่ากับว่าตอนนี้มันติดอยู่สองธาตุแล้วเนาะอ่า แต่เหลยฉีมันไม่ค่อยทนอยู่แล้วครับ ง่ายๆไป เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันนะครับ ตัวต่อไปนี่ก็จะเป็นตัวประจำเหมือนกันแต่ว่าที่ผมจะมาชี้เห็นนะครับ เพราะว่าจูล่งเนี่ยเป็นธาตุดินนะครับธาตุดินมันแพ้ธาตุอะไรครับ มันแพ้ธาตุไม้ใช่ไหมธาตุไม้คือธาตุสายฟ้าใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันก็แพ้ในส่วนของ ธาตุเอ่อในส่วนของ ธาตุพิษด้วยเนาะ แล้วก็ใส่ธาตุไฟเข้าไปเพิ่มอีกดูนะครับ ซึ่งจูล่งเนี่ยนะครับ พอเป็นศัตรูที่ใช้ออร่าแดงบ่อยๆ เหมือนฆ่าตัวตายเลยครับ เนื่องจากว่านะครับศัตรูติดทั้งในส่วนของ พิษนะครับ แล้วก็ไฟนะครับทำให้ค่าสปิริตเนี่ยจะค่อยๆแคบลงแคบลงนะครับ แล้วพอทำให้ศัตรูติดธาตุสายฟ้าเพิ่มอีกอันหนึ่งมันก็จะแพ้พิษแบบเต็มๆเลยครับ หมายถึงว่าดูนะครับ จูล่งมีการโดนพิษเนี่ยดอกละร้อยกว่าร้อยกว่าเห็นไหมครับ แล้วพอเห็นไหมครับค่าในส่วนของสปิริตข้างบนที่เป็นสีส้มๆเทาๆเนี่ยมันจะค่อยๆแคบลงแคบลงเนื่องจากศัตรูติดหลายธาตุนั่นเองนะครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ชมนั้นมองเห็นแล้วก็จะได้นำไปปรับใช้ได้ ส่วนตัวบอสตัวต่อไปครับคือฮัวหยงนะผมอ่าเป็นรุ่นน้องของต่างโต๊ะนะครับ อ่าคนที่คอยคุมอยู่หน้าด่านเฮาโลกวนกันทับสิบแปดหัวเมืองก่อนที่จะเจอลิโป้นั่นเองนะครับอ่าตัวนี้นะครับจะแพ้ในส่วนของธาตุพิษพอสมควรนะครับ ซึ่งฮัวหยงนี่มันเป็น มันน่าจะเป็นธาตุไม้นะอ่า อันนี้ครับประมาณนี้นะครับ นี่ท่านี้ใช้หากินได้เลยหลบก่อนเฮ้ ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นครับว่าฮัวหยงแพ้ทั้ง พิษนะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟนะครับผมอ่า ก็ฮัวหยงมันจะตีอยู่สักพักหนึ่งแต่พอเวลามันใช้ อ่าเขาเรียกว่าไงนะ critical blow เนี่ยมันจะใช้สองครั้งติดอย่างนี้นะครับ ก็จะเดาทางได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับผมอ่าเรียบร้อยไปครับสำหรับฮัวหยงนะครับผม อ่ารู้เลยว่าตายมาก่อนนะฮะได้ชุดมาด้วยโอ้โชคดีจังเลยได้ Soaring Usuline Mat นะฮะ โอเค ต่อไปมาดูหงจริงกันนะครับ หงจริงเป็นธาตุไม้เนอะอ่าเหมือนเล่าปี่แหละนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับหงจิงจะมีท่า Critical Blow สองครั้งติดเหมือนกันนะครับ ก็คือหมุนรอบนึงแล้วก็ตีลงมาจากบนฟ้านะครับ ก็หงจิงเนี่ยถึงถึงจะเป็นธาตุไม้แต่ก็แพ้ธาตุสายฟ้านะครับผม อย่าลืมนะครับ ขอให้ debuff ที่เป็นในส่วนของธาตุพิษติดเอาไว้นะครับ debuff อื่นๆจะหายไปจะไม่หายไปเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ เมื่อกี้เห็นไหมครับ เมื่อกี้หงจิงติดติดธาตุในส่วนของธาตุดินใช่ไหมครับ แต่ว่าหงจิงเขาแก้ทางนะครับทำให้ธาตุดินหายไปนั่นเองนะครับ อ่าแต่ว่าตอนนั้นหงจิงมันก็แพ้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธาตุ ธาตุไฟอะไรพวกนี้อ่าทีนี้หงจิงก็จะติดสามธาตุเลยนะครับคุณผู้ชมลองดูนะครับอ่าติดทั้งพิษติดทั้งสายฟ้าแล้วก็ไฟก็ ไม่มีอะไรยากนะครับ ก็คืออยู่นิ่งๆก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ มันขึ้นดอกทีละนิดทีละนิดทำให้หงจิงนั้นตายไวมากๆนะครับ นั่นแหละครับ ก็คือบางทีเราก็ตีแค่นิดหน่อยๆก็จะทำให้เรา melt บอสได้อย่างสบายใจแล้วครับผม นั่นคือความสามารถพิเศษของชุด ชุดนี้แล้วก็เพิ่มในส่วนของเรื่องธาตุเข้าไปเสริมนะครับ เพราะศัตรูได้รับ debuff ที่เป็นลดพลัง พลังพลังชีวิตอยู่แล้วเนาะในการโจมตีแต่ละอย่าง แล้วก็พลังป้องกันก็ลดลงสปิริตก็น้อยลงไปด้วย มาดูจูหยันกันบ้างนะครับ ลิงยักษ์ก็เจ้านี่มันจะเหมือนจะทนทนพิษหน่อยนะ ผมก็เลย ซัดสายฟ้าใส่มันไปก่อนนะครับ เพื่อให้ resistance ของธาตุพิษมันลดลงนะครับผม อ่าพอมัน resistance มันลดเริ่มลดลงปุ๊บผมก็เลยซ้ำไปด้วย Venom Snare นี่นะครับผมอ่า ทำให้ตอนนี้มันติดมาทั้งหมดสองธาตุแล้วนะครับ อันนี้ผมก็เลยจะเพิ่มไฟเข้าไปให้อันหนึง พอพิษอยู่นะครับ พอธาตุอื่นปุ๊บ debuff ข้างหลังก็จะอยู่หมดเลยครับผมอ่า พวก power drop พวก slow นะครับ spirit vulnerability อะไรพวกนี้นะครับอ่าพลังเนี้ย มันก็จะรับความเสียหายมากขึ้นแล้วครับ อืม ทั้งค่า spirit แล้วก็ damage ทางกายภาพที่เราตีใส่มันด้วยนะครับ เห็นไหมครับ มันลดแต่ละอย่างเห็นไหมครับ มันก็ลดทีหกสิบ ห้าสิบแปดอย่างเงี้ยเรื่อยๆธาตุไฟก็ติดครั้งละร้อยเห็นไหมครับ นั่นแหละครับก็คือเป็นความสามารถที่เอามาเสริมกับในชุดของชุด เส้าเห้าอีกเข้าไปนะครับ เพราะเส้าเห้านี่ลดทั้งพลังชีวิตเนอะแล้วก็สปิริตก็เพิ่มช้าด้วยอ่า ดูอ้วนเซี่ยวร่างเสวียนอู่นะครับ ก็ตัวนี้ จริงๆแล้วมันแพ้ดินใช่ไหมอ่าแต่ผมใส่พิษเข้าไปด้วยมันก็แพ้เหมือนกันเห็นไหมครับ เอาละครับ แค่สองธาตุนี้มันก็ค่อนข้างเอื่อมนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือสปิริตมันจะเพิ่มช้ามากแล้วมันก็จะทำอะไรเราไม่ค่อยได้นะครับ พอมันติดธาตุดินนะครับ มันก็จะเริ่มไม่ทนกับธาตุสายฟ้า คุณผู้ชม มี Enchant Lightning ก็จะทำให้อ้วนเซี่ยวนั้นตายไวกว่าเดิมอีกนะครับผม มันก็จะติดทั้งพิษ ติดทั้งดินนะครับ แล้วก็ติดทั้งสายฟ้านั่นเองนะครับผมก็ลองไปปรับใช้กันได้นะครับ คืออ้วนเซี่ยวมันไม่ได้ยากมาก มันจะแพ้ มันจะแพ้ทางค่อนข้างเยอะคือแพ้ แพ้ดินเนาะ อ่า พอแพ้ดินเสร็จปุ๊บเราก็ใส่พิษเข้าไปเพิ่มด้วย เพราะมันก็ไม่ได้ทนต่อพิษสักเท่าไหร่นะครับ พอมันไม่ทนต่อพิษปุ๊บเราก็เลย ใส่เข้าไปเพิ่มพอ แต่ว่ามันมันค่อนข้างทนไฟนะครับ เพราะมันเป็นธาตุน้ำเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องใส่น้ำไป ถ้าใครมี Enchant Lightning ก็จัดไปแล้วกันนะครับ อ่า ก็จะสู้ได้ไม่ยากนะครับสำหรับอ้วนเซี่ยวร่างเสวียนอู่นั่นเองนะครับ debuff ก็จะเพิ่ม ทำให้ศัตรูนั้นติด damage ค่อนข้างเยอะนะครับผม อ่า ประมาณนั้นนะครับผม มันก็มีทั้ง Damage Amp นะครับ Power Drop นะครับ Slow Spirit Vulnerability นะครับผม แล้วก็ Subtlety of Metal ที่เป็น Debuff นั่นเองครับผม เอาละครับ จบแล้ว ท่านี้มันดีจริงๆนะผมโคตรชอบเลยแม่งท่าของกุยแกนะฮะ โคตรโหด เรียบร้อยไปครับสำหรับอ้วนเซี่ยวร่างเสวียนอู่ บอกเลยว่าไม้เท้านี่แม่งฆ่าบอสทุกตัวจริงๆครับคุณผู้ชม เดี๋ยวคุณผู้ชมดูบอสหลังๆนะครับแม่งฆ่าได้ทุกตัวจริงๆ มาครับ มาดูเตียวเลี้ยวกันนะครับ เตียวเลี้ยวนะครับคุณผู้ชม เตียวเลี้ยวเนี่ยมันเป็นธาตุน้ำนะตัวมันเอง แต่มันถูกห่อหุ้มด้วยธาตุสายฟ้าครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นถ้ามันแพ้ถ้ามันเป็นธาตุน้ำมันต้องแพ้ธาตุดินถูกต้องไหมครับ งั้นผมจะมาทดสอบให้คุณผู้ชมดูนะ เนื่องจากว่ามันมีสายฟ้าคุมตัว สายฟ้ามันแพ้ธาตุทอง ก็เลยซัดพิษใส่มันซะนะครับผม เอาละครับผม อืม เอาละเป็นธาตุดินแล้วดูนะครับ แม่งติดติดอย่างไวอะพี่น้องโถผมไม่น่าโง่ตั้งนานนะฮะ มาครับผม ก็เอาละครับ เราจะมาดูกันนะครับ เตียวเลี้ยวติดทั้งธาตุดินแล้วก็ธาตุธาตุพิษนะครับผม จริงๆแล้วธาตุดินเนี่ยถ้าติดแล้วมันก็จะทำให้ ศัตรูได้รับ damage จากสปิริตเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วอะเนาะ แต่ว่ามันก็จะทำให้ไม่กันสายฟ้าไง จริงๆมันก็น่าจะใช้ได้ แต่ว่ามันอยู่ในร่าง living weapon ที่เป็นส่วนใหญ่คือร่างที่มีห่อ ไฟฟ้าห่อหุ้มนะครับ อ่า ก็ประมาณนั้นนะครับ อ่า นี่ก็ใช้ทั้งพิษทั้งดินนะครับ สู้กัน อ้าว กดผิดเช็ดเข้ ก็ต้องบอกว่า ตัวจริงๆแล้วมันเป็นธาตุน้ำนะ แต่มาถูกห่อหุ้มด้วยธาตุสายฟ้าคือธาตุไม้นะครับ พลังโจมตีก็จะประมาณนี้ นะครับผม ก็เป็นทริคให้คุณผู้ชมจะได้จัดการเตียวเลี้ยวได้ง่ายๆนั่นเองนะครับผม อ่า เรียบร้อยไปไหมครับผม โอเคครับผม นี่แหละครับวิธีการสู้กับเตียวเลี้ยวแบบให้ติดสองธาตุนะครับ โอเค นี่ก็คือการต่อสู้กับเตียวเลี้ยวนั่นเองครับ ต่อมาครับบอสตัวนี้ไม่เคยเห็นแน่นอน บอสตัวนี้คือแฮหัวตุ้นครับ แต่เป็นแฮหัวตุ้นร่างจูช่วยร่างนกไฟนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วแฮหัวตุ้นร่างคนเป็นร่างธาตุดินนะครับผม มาวิธีการสู้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราถึงเราป้องกันก่อนแล้วก็ ต้องบอกครับว่าพลองหรือว่าไม้เท้าของกุยแกเนี่ย เวลาควงหรือเวลาอะไรก็ตามเนี่ยจะทำให้ศัตรูติดธาตุง่ายมากเนาะทำให้ศัตรูติดธาตุน้ำไปก่อนนะครับ แล้วก็เวลาเราจะสู้กับพวกธาตุไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นริโป้หรือแฮหัวตุ้นก็ตามเนี่ยนะครับ มันทีถ้าเราใช้น้ำไปเสร็จปุ๊บเราจะใช้พิษไม่ได้ใช่ไหมเราต้องใช้ดินครับในการที่จะ ต่อสู้กับทางพวกนี้ หรือจะใช้สายฟ้าก็ได้ แต่ว่า ถ้าเป็นธาตุดินคุณผู้ชมก็คงจะเคยเห็นจากคลิปสวนยวนเนาะว่าสายธาตุไฟมันก็จะแพ้พวกธาตุดินเข้าไปด้วยนะครับ อ่าท่านี้พอกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการ กันไปเรื่อยๆ คือข้อดีอย่างหนึ่งครับ คือแฮหัวตุ้นเนี่ยจะใช้ ตัวของ Critical Blow บ่อยนะครับ อ่า เสร็จแล้วนะครับก็ เราก็ทำให้ศัตรูนั้นติดธาตุน้ำไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวผมจะใช้ชีหลิงคุณผู้ชมดูนะครับ ว่าตัวกีเดนเนี่ยเวลามันเรียกออกมานะครับธาตุดินเนี่ยปกติถ้าเราตีพวกนี้มันไม่ค่อยเข้าใช่ไหมครับ ผมก็บอกว่าตั้งแต่ตอนต้นคลิปว่าเราต้องใช้สัตว์ในตำนานในการช่วยให้มันติดนั่นเองนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ ว่าตัวแฮหัวตุ้นเนี่ยจะติดธาตุดินด้วยหรือเปล่านะครับ ก็เสริมนิดนึงนะครับ ถ้าเราใช้ชีหลิงเป็นตัวในการ ใช้เป็นสัตว์ในตำนานนะครับ ปึ้ม เรียบร้อย เราจะได้พลังชีวิตกลับมาครั้งละสามสิบหกทุกครั้งเวลาที่เราต้าน Critical Blow หรือ Deflect ได้นะครับ เอาละครับ ปิดงานด้วย Night Bird Spin เรียบร้อยไปนะครับ ก็นี่นะครับเป็นวิธีการสู้กับทางแฮหัวตุ้นนะครับ ธาตุไฟ ก็ต้องเอาธาตุน้ำกับธาตุดินไปช่วยนะครับ จะได้สู้ได้สูสีนั่นเองนะครับ มาครับ มาเจอ ตัวก่อน last boss ประจำวันนี้ มันคือเต้าหยินอีเกียดร่างโขงเบ้งนั่นเอง เจ้าตัวนี้นะครับ มันจะ มันจะมี มันจะโกงอะ มันใช้ได้ทุกธาตุเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีแพ้อยู่ก็คือแพ้พิษบ้าง แพ้สายฟ้าบ้าง แต่ว่า มันจะค่อนข้างทนไฟนิดนึงนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวจะมีทริคมาบอกคุณผู้ชมนะครับว่าถ้าบางทีเนี่ยศัตรูมันขีดจะเต็มหรืออะไรเงี้ยนะครับ เราสามารถปล่อยพวกคาถาอะไรพวกนี้ใส่ศัตรูได้ อย่างเช่นเมื่อกี้ผมส่ง ในตัวของ Venom Snare ไปถามมัน มันก็ทำให้มันติด Critical Blow เลยเห็นไหมครับ อ่า ท่านี้ต้องกันสองครั้งนะครับ พอครั้งแรกเสร็จปุ๊บให้กันอีกรอบหนึ่งนะครับผม อ่า จำไว้เลยนะครับ มันจะได้ทำให้คุณผู้ชมนั้น ทำการ Fatal Strike ต่อได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผม อ่า ตอนนี้มันติดไปสองธาตุแล้วนะครับ ก็คือธาตุสายฟ้ากับธาตุพิษนั่นเอง อ่า แล้วก็ธาตุนี้นะครับ ถ้ามันตะโกนเฉยๆไม่ทำอะไรเนี่ย ให้คุณผู้ชมรีบไปตีนะครับ มันจะเข้าสู่อีกเฟสหนึ่งเฉยๆนะครับผม อ่า มันจะชอบใช้ดาบอะไรพวกเนี้ย อ่า ที่ผายหันมาอีกทีโดนไปครึ่งหลอดนะฮะ อืม ก็ต้องการการใจเย็นๆก่อนนะครับ อ่า ท่านี้เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ว่าเราจะวิธีการต้านมันยังไงดี ถ้านอกจาก deflect นะครับ อ่า ท่านี้ของกระบอกนะครับ เป็นอย่างหนึ่งคือมันจะสามารถเหวี่ยงตัวแล้วก็ทุบนะครับ ทำให้ศัตรูนั้นติดในส่วนของ เอ่อ ตัวของค่าสปิริตหมดได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับผม อ่า เอาแล้วมันแยกร่างมาแล้ว กันไปก่อนรอบนึง ตั้งสติดีๆ แล้วก็กด โอ ให้ถูกจังหวะนะครับ อ่า เดี๋ยวคุณผู้ชมดูฉากนี้นะครับ พอมันวิ่งเข้ามาหาผมใช่ไหมครับ ผมก็เลยจัดการนะครับ นี่ไล่เวทใส่แม่งเลยนะฮะ ก็เป็นวิธีแล้วกันนะครับ ว่าบางทีถ้าเราหลบไม่ทันหรืออะไรเงี้ย เราก็ ไล่เวทใส่มันก็ได้ ถ้าสมมติว่าสปิริตมันกำลังจะหมดนะครับผม อ่า ใส่สองครั้งไปเลย แล้วก็จบแล้วนะครับผม กับ เต้าหยินอีเกียดร่างโขงเบ้งครับผม นี่คือวิธีการต่อสู้กันแล้วครับผม มา last boss วันนี้ครับผม มันคือ ลิโป้ครับ ลิโป้เฟยเสียน อ่า วิธีการสู้กับลิโป้ผมอาจจะยกมาแค่น้ำนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ใช้ในส่วนของอิ่งหลงแทน เอ้า ทำไมถึงใช้อิ่งหลงนะฮะ ก็วันนี้ เอ่อ อันนี้ผมไม่ได้มาโชว์ no damage เลยนะครับ แต่ว่าผมจะใช้โล่ให้คุณผู้ชมดูนะครับว่า ถ้าอยากให้พลังโจมตีสูสีกับทางลิโป้หน่อย เราก็ต้องใช้อิ่งหลง เพราะอิ่งหลงนั้นถ้าพลังชีวิตเต็มนะครับ perfect condition เนี่ย จะทำให้พลังโจมตีเราเพิ่มอีก สิบเอ็ดจุดสอง นะครับผม เปอร์เซ็นต์นะครับผม อ่า ผมก็เลยใช้โล่มาเสริมไว้ เราจะได้โจมตีลิโป้เข้า เต็มๆหน่อย แล้วก็ถ้าลิโป้นะครับ ในกรณีอย่างเงี้ย สมมติว่า มันขึ้นแบบเนี้ย status ข้างบนที่เป็นรูปน้ำนะครับ ให้คุณผู้ชมสามารถตีได้เลยนะครับ ตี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  เราไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะ หลังจากที่ Deflect Fatal Strike ได้เนี่ย เพราะว่า กระบองมันจะควงรัวมาก มันจะทำให้คุณผู้ชมทำให้ศัตรูนั้นติดธาตุน้ำได้เร็วครับผม อ่า ประมาณนั้นเลยนะครับผม อ่าแล้วก็ถ้าใครมีธาตุดินจะมาเสริมก็ได้นะครับ แต่ผมขี้เกียจเอามามันเสียจังหวะนะครับ อ่าตีตีตีแล้วก็ Fatal Strike ไปนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการสู้กับติโป้ด้วยวิธีการค่อยๆใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ใช้อิงโด่งในการที่จะเพิ่มพลังโจมตี แล้วก็ Perfect Restore เพื่อไม่ให้พลังชีวิตลดนั่นเองครับ เพราะจะมีอยู่ฉากหนึ่งผมจะกันไม่ทันนะครับ ท่านี้นะครับ ถ้าใครหลบไม่ได้ให้เอียงตัวไปนิดเดียวแล้วก็เดินออกไปเลยนะครับ อย่าไปอยู่ในวงโคจรด้านหน้าแค่นั้นนะครับ ก็จะหลุดไปเลยนะครับ ส่วนตอนที่เขา ใช้ง้าวเป็นง้าวไฟอย่างเงี้ยนะครับ คุณผู้ชมต้องระวัง ถ้าคุณผู้ชมกันผิด คุณผู้ชมก็จะทำให้โดน ธาตุไฟเข้ามาด้วยนะครับผม อ่า ควงนั่นแหละโคตรชอบเลยครับท่านี้ Night Bird Spin กันไปก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการสู้ก็ลิโป้ก็ใกล้จะลาโลกไปแบบไม่สมัครใจแล้วนะครับ ก็ผมว่าคลิปวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ หวังว่า จะเป็น แนวทางไกด์ให้กับคุณผู้ชมได้สำหรับเรื่องธาตุและก็วิธีการเจอกับบอสอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอ่าฉากนี้แหละที่ผมกันไม่อยู่แต่ผมมีโล่นะครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของเรื่องชุด แล้วน่าจะเป็นชุดเทพนะครับก็คือชุดหลิงเป่านั่นเองนะครับ แล้วก็จะต่อด้วยเนื้อเรื่องกันเนาะ ถ้ายังไงก็อย่าลืมติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ถ้าชอบกันนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย